สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนสร้างไฟล์เกมนะ เป็นโปรไฟล์เซฟเกมอะมีมีคนหนึ่งขอมา ผมผมก็ต้องทำทำให้เขาดู มันก็มีมีหลายๆคนนะ ถามสอบถามเข้ามา เข้ามาโฟลเดอร์โฟลเดอร์เกม จะมีโปรไฟล์โปรไฟล์อันนี้จะมีโฟลเดอร์เซฟมันจะไม่มีนะ ถ้า ถ้าติดตั้งเกมใหม่ๆ มันมันมันไม่มี เราต้องไปสร้างที่ตัวเกมนี่แหละ เข้าตัวเกมเข้าไปสร้างให้ดูนะ มันจะขึ้นถามหาไฟล์ไฟล์เซฟนะ ข้อมูลที่บันทึกไม่พบ คุณต้องสร้าง สร้างข้อมูลที่บันทึกใหม่ เพื่อเซฟเกมของคุณสร้าง สร้างข้อมูลที่บันทึกใหม่หรือไม่ เราก็ต้องกดที่ yes นะ ถ้าไปกด no มันจะไม่สร้างสร้างไฟล์เซฟให้นะ ต้องกด yes เท่านั้น กำลังสร้างแค่ก็ได้ เดี๋ยวผมจะเข้าเกมไปเซฟให้ดูเลย
Resident Evil four. Nineteen.
รอแป๊บหนึ่งครับ ผ่านด่านตัวนี้ก่อน
¡Un forastero!
มาดิ มาดิ เรียบร้อย ถึงที่เซฟแล้ว กดเข้าไป ไม่ต้องตกใจว่ามันไม่มีที่ที่บอกให้กดเรากดเซฟนะ เราก็แค่กด enter ที่คีย์บอร์ด มันจะขึ้นถาม Save Data กด yes แค่นี้ก็เซฟได้แล้ว เดี๋ยวผมจะโหลดเซฟที่เซฟเมื่อกี้นี้ กดกด enter กด yes นะแค่นี้ก็เข้า แค่นี้ก็เซฟได้ เข้าเซฟได้ปกติ ถ้าใครทำได้ คอมเมนต์บอกทีว่าได้แล้ว ว่าทำได้แล้วนะ เดี๋ยวจะเข้ามาให้ดูที่โปรไฟล์นี่ มันจะมีไฟล์ที่สร้างขึ้นมานี่ เซฟเกมเนี่ย ตรงนี้ จบ จบเพียงแค่นี้ก่อน จบการสอนสร้าง สร้างไฟล์เซฟนะครับ บ๊ายบายครับผม